สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปที่ราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนแรกค่ะ วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2565 ภาพรวมงานเงินรักนะคะ การเริ่มต้นค่ะ นะเริ่มต้น ด้วย การใช้ ความสุขุมรอบคอบนะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ความมั่นคง กับการเริ่มต้นใหม่ชีวิต เริ่มต้นใหม่ได้เสมอคราวนี้ก็จะรอบคอบ มากขึ้นกว่าเดิม นะ ในเรื่องของ หลักแหล่งที่อยู่ที่อาศัย นะการตัดสินใจสุขุมรอบคอบค่ะ จะสำเร็จได้ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะการเงินค่ะ รู้จักจับจ่ายใช้สอย ด้วยเหตุผล นะ การงานค่ะ ก็ได้รับราชการ ทำงานการปกครองนะคะงานนี้ได้รับราชการอยู่ในสถานที่ใหญ่โตนะคะมั่นคงงาน เหตุการณ์นะได้แก้ไขค่ะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับความสุขุมรอบคอบการเงินมีกินมีเก็บมีใช้จ่าย ตามความจำเป็นของชีวิต เก่งไม่พอนะคะต้องบวกเฮงด้วยก็ต้องเริ่มที่ความ รอบคอบใช้เหตุผลการคิดการตัดสินใจ ใช้ สมองนะคะเพราะที่ผ่านมานี่ใช้อารมณ์ค่ะในการตัดสินใจ เรื่องส่วนตัวและการงานอันนี้อดีตได้เรียนรู้ฟ้าผ่าเปี้ยงเศรษฐกิจฟุบแฟบนะคะตนเองค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติมิตร การอะไรจะเจรจานะคำพูดนะพูดจา กับญาติมิตรบริวารนะพูดจารุนแรงนะคะ เกิดการทะเลาะ วิวาท กับเพื่อนใกล้ชิดนะสนิทกันเหมือนญาตินะฟ้าผ่าเปี้ยงเนี่ยตนเองก็เกิด การที่ได้เรียนรู้นะ คิดดีพูดดีทำดีย่อมได้ดีแน่นอนแต่ไม่รอดนะคะเพราะเป็นเรื่องของ กรรมเก่านะคะ เจ้ากรรมนายเวรก็คือ ตัวเราเองนะที่ ขี้หงุดหงิดนะไปเกี่ยวข้องกันแล้วก็ได้พบกับการ จบสิ้นไปนะคะจบสิ้นเวรกรรมเก่าที่มี ต่อกันนะคะ ความหวังพังทลายนะ บ้านช่อง อลหม่านนะคะมีปัญหา ไม่ทันตั้งตัว ก็ทันหันนะคะ เกิดการทะเลาะวิวาท ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะมีสติให้มากค่ะ แต่ผ่านไปแล้วนะอดีตเกิดขึ้นแล้วจบไป แล้วได้ บทเรียนนะคะ อันนี้ก็ มี การต้อง เกิดความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนกับญาติมิตรพี่น้อง มีปัญหารุนแรงเกิดขึ้น นะก็ได้เรียนรู้ที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะอันนี้มีกรรมเก่านะคะ เกิด การพังทลายกระทันหันนะคะในเรื่อง การที่ต้องมาตั้งหลักใหม่นะมีกรรมเก่านะ ครั้งสำคัญ นะก็ต้อง โยกย้ายนะคะโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานนะคะ ก็จะทำให้ได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงนะตนเองเปลี่ยนนะคะเขาไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนนะเกิดการ แยกย้ายเข้าถึงลึกซึ้งผันแปรนะชีวิตเปลี่ยนนะย้ายที่อยู่ อันนี้ก็ได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวเก่าๆการเดินทางการโยกย้ายสถานที่ ย้ายที่อยู่ มีการได้ ปรับทัศนคติที่ตนเอง ปรับเอา ความ เป็นจริงเข้ามานะหมุนเวียน เอาความสมหวังเข้ามานะ ก็ปรับทัศนคติแตกต่างกันทางทัศนคตินะคะ generation gap ในอารมณ์เหวี่ยง สิ่งที่ปรารถนาต้องปรับที่ตนเองอันนี้ก็อนาคตอันใกล้ไม่ไกลก็จะได้เริ่มต้นลงมือทำธุรกิจ นะ ดีมากนะ ได้ทำในสิ่งที่รักนะตกหลุมรักนะได้ทำสินค้า เอาใจวัยรุ่นนะคะปรับทัศนคติได้การเปลี่ยนแปลงนี้นำมาซึ่งความ มั่งคั่งร่ำรวยต่อไป ปัญหาจะคลี่คลายได้นะอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดมากแล้ว ยิ่งนำไปวิตก ฟุ้งซ่านนะคะอดีตจบไปแล้วค่ะนะเรื่องการเงินค่ะ ลาผลการเงินมีปัญหา นะที่ตนเอง ต้องควบคุมอารมณ์นะคะในการจับจ่าย เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะมีสติแก้ไขได้ด้วยการ เข้าหาความสุขุมรอบคอบคิดใหม่ทำใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงเช่งค่ะ จะเข้มแข็งมากขึ้น การตัดสินใจครั้งสำคัญนี่ก็ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แก้ไขที่ อารมณ์นะคะอันนี้ก็ระวังเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แก้ไขได้ด้วยการเข้าหา การปรับอารมณ์ของตนเองการตัดสินใจเด็ดขาดไม่ลังเลไม่โลเลนะคะจิตใจจะได้ ไม่สับสนฟุ้งซ่านนะคะ ความวิตกกังวลต้องตั้งสติให้มากอะไรที่จบไปแล้วนะคะผิดหวัง ก็ นะนี่ก็ ออกกำลังกายเลยนะคะแก้ไขได้ สุขภาพก็จะแข็งคล่องว่องไวกระฉับกระเฉงถ้าเป็นลูกจ้างอยู่เข้มแข็งให้มากนะคะ มีอะไร ที่ได้ตั้งหลักใหม่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้อัตหิอัตโนนาโถเริ่มต้นที่ นะ สุขภาพดี จิตใจก็ดีตามนะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะความสุขุมรอบคอบใช้ให้มาก ผ่านพ้นไปแล้วค่ะเชื่อมั่นในตนนะคะ ใช้ ปัญญาสมาธิให้มากนะคะเอาหาคุณพระศรีรัตนตรัยแก้ไขได้ก็ต้องใช้บุญบารมี ของพระรัตนตรัยนะคะอันนี้ก็ระวังระบบสายตานะกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าคิดวิตกกังวลกับเรื่องเก่าๆนะคะ นะ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลเนี่ยได้ยกย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับทัศนคติของตนเองแล้วนะคะ ก็ได้พบกับ การได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเก่าๆการเดินทางยกย้าย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะก็เรื่อง การปรับปรุงแก้ไขนะ เรื่องร้ายก็กลายเป็นดีค่ะ นะเรื่องบางเรื่องปรับทัศนคติอย่า ยึดติดนะคะ ใช้ เหตุผลนะคะเพื่อ การ ปรองดองเริ่มที่ตนเองนะคะ นะ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลก็ได้ ทำในสิ่งที่รักนะการงานก็รับราชการสำเร็จลงตัวแล้วถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็ได้ ทำอะไรใหม่ๆนะมีวิชาความรู้ติดตัวนะได้ทำการค้า นี่ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของเพื่อนๆนะคะความสุขสงบยั่งยืนจะมาเยือนนะสุขยั่งยืนยาวนานและอนาคตอันใกล้ไม่ไกลก็ได้ทำการค้าด้วยการวางแผนการลงทุนนี้รุ่งเรืองนะคะเป็นคนเก่งนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจะมีการเงินเข้ามา จากงานที่ เกี่ยวข้องกับสินค้าแฟชั่นทันสมัยเอาใจวัยรุ่นการเดินทางโยกย้ายชีพจรลงเท้านี่ก็จะได้ มีการเงินที่ดีมากอยู่แล้วนะคะ นะก็จะได้ ลาภนะในรอบ 12 ปีต่อมานะคะ มีการเงินหมุนพอได้ลุ้นอีก งานพิเศษเข้ามาค่ะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะไม่ได้คืนค่ะ โอกาสการเงินนะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็ได้ทำการค้านะงานเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเงินสวยคนหล่อคนงามนะคะมีคนมา เกี่ยวข้องตนเองนี่ก็เป็น คนที่ยังคงหมุนเวียนเวียนวนและเวียนวน กับ การแก้ไขปัญหาเรื่องราวเก่าๆนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเป็นคนสวยเป็นคนฉลาดคนหล่อนะ มีความอดทนอดกลั้นนะก็จะได้เก็บออมการเงินได้ดีมาก รู้จักเก็บรู้จักใช้ค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะการงานจะสำเร็จนะงานศิลปะนะคะ ชอบแต่งตัว จากที่อารมณ์ร้อนใจร้อน นะก็จะใจเย็นมากยิ่งขึ้น มี บุญบารมีสร้างสมต่อไปนะคะใช้กรรมจบไปแล้วค่ะ บุญบารมีที่สร้างสมมาก็ต่อเนื่องทำให้มีการเงินมั่งคั่งได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำด้วยการดูแลใจใส่ และมีความสำเร็จกับสิ่งที่ทำมายาวนานนะคะก็จะได้ มีปัญหาหนี้สินอะไรก็ใช้ได้หมดการเงินดีมาก ความพลิกผันของชีวิตนะคะเรื่องร้ายนะก็จะผ่านพ้นไปหมุนเวียนเอาความ สำเร็จมาให้เรื่องการเงินก้อนโต มีการควบคุมเรื่องร้ายให้ผ่านพ้นไปได้ อันนี้ ชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยมาต่อสู้ก็ควบคุมการที่ดูแลเอาใจตนเองเอาใจใส่ดูแลตนเองก่อน นะคะรักตนเองก่อน ก็จะได้ พบกับการมุ่งมั่นควบคุมนะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเนี่ยก็ปรารถนาสำเร็จโชคดีมากนะการเงินดีค่ะ รู้จักจับจ่ายมีความสุขมากยิ่งขึ้น สร้างสมบารมีทำความดีต่อไปนะคะปัญหาหนักๆก็คลี่คลายมีการเงินล้น มีพลังที่จะทำการค้า กับสิ่งที่รักต่อไปนะคะเป็นคนที่สวยหล่อนะคะชอบแต่งตัวมีคนมารักมาชอบ ตนเองก็ยังคง เกี่ยวข้องกับ การที่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะแต่งตัวดีนะคะมีพลัง มีเสน่ห์มหานิยมในกลุ่มของเพื่อนๆเพื่อนร่วมงาน คนเก่งนะคะมีพละกำลังที่จะทำ ตาม ความคิดด้วยความสุขุมรอบคอบต่อไปค่ะ Charity ค่ะใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานนะคะ บุญกุศลก็จะ ตอบแทนให้ได้พบกับสิ่งที่ มุ่งหวังมาก็คือลาภการเงินดีมาก New Beginning ค่ะชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอนะคะ เข้มแข็งอัตหิอัตโนนาโถตนที่พึ่งแห่งตนได้ก็เป็นที่พึ่งของ นะญาติมิตรนะ Motivation ค่ะมีเป้าหมายมีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายนะคะ Vision Mission to the Moon ค่ะมีเป้าหมายค่ะ เป้าหมายอนาคตอันใกล้ไม่ไกลเป้าหมายเมื่อแก้ไข ปัญหานะคะไม่ไป เกี่ยวข้องอะไรมากมายนะปล่อยวางนะคะก็ มันเพียร ออกกำลังกายนะคะเพื่อให้เลือดลมยังขันดี ก็จะได้ ลงตัวกับชีวิตที่มีความสุข เช่นค่ะปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ มีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์นะอย่าไปอยู่บนดวงจันทร์มันเงียบนะคะ ก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะมีการเงิน เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บด้วยพลังการหา ด้วยความ เก่งความสามารถของตนเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ